ของหนูก็คือ เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับความโดดเดี่ยวโดยที่มีแค่พระพุทธศาสนากับหลักคำสอนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้หรือเปล่าคะ
มันมีหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันทำให้เราโดดเดี่ยวยังไงอะ
คือความโดดเดี่ยว ในความคิดของหนูคือ เราอะค่ะ คือในชีวิตคนเราอะค่ะมันจะต้องประกอบด้วยครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนหรือว่าคนรักอะค่ะซึ่งหนูอะล้มเหลวทั้งหมดเลยก็คือครอบครัวก็คือแตกแยกก็คือพ่อไปมีครอบครัวใหม่แม่ก็ไปอยู่กับครอบครัวน้องอย่างเงี้ยค่ะส่วนญาติก็คือมีการแย่งทรัพย์สินมรดกกันก็ไม่ได้ติดต่อกันส่วนคนรักที่มีอยู่ก็ เขาเป็นคนที่ไม่รักษาศีลนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ด้วยกันส่วนเพื่อนก็มีเพื่อนสนิทบ้างแต่ไม่ได้ คุยกันอะไรตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า ตื่นมาเนี่ย ก็คือแบบ ขอโทษนะคะอาจจะดูแบบ งี่เง่าไปหน่อยคือแค่ลืมตาตื่นก็คือไม่อยากอยู่บนโลกแล้วอะอาจารย์รู้สึกว่าทุกวันเนี้ย ต้องใช้แค่หลักธรรมใช้คลิปของอาจารย์ในการฟังก่อนนอนนะคะแล้วก็ ใช้การปฏิบัติคือรักษาศีลห้าทำกุศลกรรมบท10แล้วก็คิดดีพูดดีทำดีไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่าอาการที่มันดิ่งมันดาวอะค่ะมันเกิดขึ้นทุกวันเกิดตั้งแต่ตื่นยันกระทั่งหลับเลยต้องบอกก่อนนะคะว่าจิ๊บหยุด การใช้ยาด้วยตัวเองด้วยก็เลยอยากจะขอคำแนะนำว่าสำหรับคนที่เกิดมาล้มเหลวทุกอย่างในชีวิตรู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ยถ้าเรามีคำสอนของพระธรรมทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเราจะอยู่ได้ไหมคะ
อยู่ได้สิทำไมจะอยู่ไม่ได้อาจารย์ก็อยู่ได้นะ
<laughs> ค่ะอาจารย์
มันอยู่ที่ว่าเราจะอยู่หรือเปล่าไงดังนั้นในเหตุปัจจัยเหล่านี้มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำตามเหตุตามปัจจัยแบบไหน การที่จะล้มเหลวแค่ไหนก็ตามแต่เราสามารถลุกขึ้นเพื่อเริ่มต้นการใช้ชีวิตใหม่ได้เสมออาจารย์เนี่ยประสบความล้มเหลวมาตลอดชีวิตและอาจารย์ก็ประสบความสำเร็จมาตลอดชีวิตทำไมถึงใช้คำว่าทั้งล้มเหลวและ ประสบความสำเร็จทำไมถึงใช้คำว่าตลอดชีวิตเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับ มันประสบความสำเร็จมันก็ล้มเหลวล้มเหลวเสร็จก็กลับไปประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จอีกเสร็จก็ล้มเหลวดังนั้นมันจึงไม่มีใครประสบความสำเร็จจริงๆในการใช้ชีวิตและไม่มีใครล้มเหลวจริงๆในการใช้ชีวิตเพราะทุกอย่างมันเดินสู่ความเจริญและเสื่อมเสมอวันนี้มีตังค์พรุ่งนี้ไม่มีตังค์ปีนี้มีตังค์ปีหน้าไม่มีตังค์ปีนี้ยอดขายประสบความสำเร็จปีหน้ายอดขายล้มเหลวมันเกิดมันดับมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเช่นนั้นเอง เราเริ่มต้นในการชีวิตในปัจจุบันเนี่ยใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีความสุขได้ด้วยการยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง หน้าที่เราคือทำไปตามเหตุตามปัจจัยหน้าที่เราคือเดินไปตามเหตุตามผลที่เราสร้างเหตุปัจจัยนั้นด้วยตัวของเราเอง คำถามคือทำไมเราต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่ามีอันนั้นก็ไม่สำเร็จมีอันนี้ก็ไม่ได้มีอันนั้นก็ไม่ดี เรารู้แค่ว่ามันล้มเหลวมันรู้แค่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเรารู้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วเมื่อเรารู้แค่นั้นเพียงพอแล้วหน้าที่เราในปัจจุบันคืออะไร หน้าที่ในปัจจุบันเราคือมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวกับสิ่งนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่เท่าที่เราจะสามารถเริ่มต้นได้โดยไม่ต้องไปสนใจกับใครว่าใครจะดีไม่ดีแต่ตัวเราต้องดี ดังนั้นถ้าเรามีกำลังชุดความคิดแบบนี้ว่าทุกอย่างจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ตัวฉันเองต้องดีตัวฉันเองต้องมีความสุขตัวฉันเองต้องพ้นจากความทุกข์ เราจะมีความสุขมากเลยนะในการใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะ เพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรอะถ้าเราเลือกการใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วยการมีสติสัมปชัญญะ โดยอาศัยธรรมะพุทธเจ้าเป็นเหตุเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตนับจากบัดนี้เป็นต้นไป แล้วเราจะพยายามเปลี่ยนหรือแก้ไขตัวเราเองด้วยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะมีความสุขมากเลยดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนเราเป็นช้างมาตังคะ การที่เราเป็นช้างมาตังคะเนี่ยเดินไปในป่าเนี่ยโดดเดี่ยวแต่เพียงผู้เดียวไม่ต้องอาศัยเพื่อนไม่ต้องอาศัยฝูงหรือโขลงช้างเดินไปตามลำพังไม่ต้องมีใครเดินไปด้วย เนี่ยเราอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนช้างมาตังคะเดินไปมีเพียงอย่างเดียวคืออริยมรรคมีองค์8เป็นเพื่อน ดังนั้นช้างมาตังคะเดินไปด้วยความอาถรรพ์โดดเดี่ยวเพราะเขามีความกล้าหาญอาถรรพ์ของตนเพราะมีที่พึ่งคือใจของตนกำลังของตนวังชาของตนเช่นเดียวกับเราเดินไปแต่เพียงผู้เดียวโดยอาศัยอริยมรรคมีองค์8นั่นแหละเรียกว่าสามารถเดินไปอย่างมีเพื่อนคือกัลยาณมิตรของเราคืออริยมรรคมีองค์8แม้จะโดดเดี่ยวแค่ไหนแต่มีพระธรรมคำสั่งสอนคือมรรค8นั่นจบเลยไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นผลที่จะดีไปกว่ากัลยาณมิตรที่เรียกว่ามรรค8แล้วถ้าเราใช้พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เป็นแนวทางในการเดินไปในชีวิตประจำวันของเราเราจะมีความสุขมากในปัจจุบันไม่ต้องอาศัยใครไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครพึ่งตนพึ่งธรรม แค่นั้นเลยพอเพียง
ได้ค่ะอาจารย์หนูจะพยายามทีนี้หนูอยากขอคำแนะนำว่าในระหว่างที่หนูกำลังจะทำให้เขาเรียกอะไรคะพลังจิตพลังสติตัวเองในการยอมรับความจริงตรงเนี้ยมันแข็งแรงขึ้นหนูควรกลับไปเทคยาไหมคะ
ถ้าเราคิดว่าฮอร์โมนเรามันยังผิดปกติอยู่ก็ควรแก่การไปกินยาเหมือนเดิมแล้วให้หมอเนี่ยเป็นคนสั่งลดยาอย่าลดเอง
ได้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็ขอบพระคุณคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจด้วยค่ะเผอิญอ่านตามด้วยขอบคุณมากนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ
อืม สาธุจ้า สาธุอนุโมทนาจ้า